สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะทีมช่างทำห้องน้ำก็เริ่มขั้นตอนการฉาบนะ FC นะครับเริ่มขั้นตอนการฉาบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ เดี๋ยวเราไปดู เขายกบ้านน็อคดาวน์กันต่อนะ FC ทุกท่านนะ โอ้โห เริ่มยกขึ้นแล้วนะพี่น้อง ขาเริ่มจะลอยแล้วนะ FC ทุกท่านนะ นี่ใน FC ทุกท่านขาลอยแล้วนะ นี่ขาลอยขึ้นแล้วนะพี่น้อง เราก็ยังไม่เคยเห็นใน FC ทุกท่านนะ ยกและย้ายมานี่เขาทำกันยังไงเนาะ เราต้องรอดูใน FC ว่าเขาจะยกและย้ายมายังไง ไม่เคยเห็นนะพี่น้อง โอ้ผมเข้าใจแล้ว เขาใส่ไอ้ตัวที่มันเลื่อนได้ นี่เขาใส่อันนี้แล้วก็ยู่ไป โอ้ผมก็คิดอยู่ตั้งนานเขาจะเลื่อนไปยังไง โอ้ แก้ว นึกออกแล้ว
นึกออกหรือยัง
นึกออกแล้ว
โอ้
โอ้คิดอยู่ตั้งนาน FC ทุกท่าน
ตั้งนานเหรอ
เขาใส่ไอ้ตัวนี้แล้วก็เลื่อนไปเลย มันคล้ายๆแบบว่ากลิ้งกลิ้งไปอะนะ โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นึกออกแล้วบ่
โอ้ข่อยก็ซ่อมเบิ่งอยู่เขาสิเอารถนี่บ่อยู่ไป
ย่างออกเฮ็ดจังไดวะติ
ใช่ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ใน FC เขาใส่ไอ้ตัวนี้นะ ตรงขามันแล้วก็เลื่อนไปได้เลย โอ้ย เพิ่งรู้นะ FC แม่ถ้าไม่เห็นภาพนี้นี่คือ ไม่รู้นะว่าจะเลื่อนไปยังไง นี่ FC ขาตรงนี้เขาก็ใส่แล้วนะ
เบิดแล้วบ่
มันเป็นเหล็กนะ FC มันเป็นเหล็กแล้วก็เลื่อนไป
ได้เบิดแล้วบ่ เลทกับเลท พ่อยังพ่อหรือยัง
สังเกตดูว่าเขาจะค้ำขาไว้ทุกจุดเลยนะ FC ค้ำเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนย้ายเพื่อไม่ให้ขามันขยับเขยื้อนนะ โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นอะไรที่ ไม่เคยเห็นมาก่อน FC เขาจะขยับเดี๋ยวเราจะรอดู โอ้แล้วเขาจะมีตัวดึงตรงนี้อีกต่างหากนะ FC อ๋อเขาไม่ได้ยู่ไปนะ FC เขามีตัวดึงนะ นี่ เขาตอกหลักตรงนี้ ตอกหลักแล้วเขาก็ใช้เชือกดึงมานะ ก็คือเอารอกดึงมา ถ้าเลื่อนไปน่าจะหนักอยู่ โอ้รู้แล้วนะ หลังจากผมคิดอยู่ตั้งหลายชั่วโมงเขาจะยกไปยังไง
คิดออกแล้วติ
ใช่เห็นแล้วก็โอ้อ๋อเลยนะ FC
คิดออกแล้ว ใส่โซ่
เราก็จะค่อยๆเลื่อนไปเลื่อนไปทีละนิด
เห็นอยู่บ่บันไดหน่อย ด้วยใช่ปะ ป้าเข้า กลางอันกลางไร่ หลอก
นี่ใน FC ท่าน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะดูสังเกตดูว่าเขาจะ save ไว้หมดเลย เพื่อกันไม่ให้มันโดนกระจกโดนอะไร นะกันไม่ให้มันโยกเยกนะเขาจะด้ามไว้หมดเลย นี่ FC ใส่ ลูกกลิ้งตรงนี้นะ แล้วก็ค่อยๆขยับมา โอ้นี่ไงเขากำลังเชื่อมกำลัง ใส่น็อตใส่อะไรเพื่อที่จะดึง นะครับดึงขา ทางโน้นถอดออกแล้วนะ FC ถอดออกแล้วก็จะ ดึงไปทีนี้
น็อตสอดเอาง่ายๆน็อตสอดรัดเลยน็อตเสาเฮียน เอาซุปกับหัวสอดรัดเอา เห็นบอกต่อ ต่อโซ่ได้ละน็อตไม่ได้ ต่อโซ่ มาอีกตัวนี้ ซุปตัวนี้ น็อตรัดนะ กลางต่อโซ่ด้วย
นี่เป็นขั้นตอนที่ กว่าจะรู้นะว่าจะนะครับ ไม่ง่ายในฟิวชั่นนะ
ไม่ต้องคุยแต่ต่อคลิปไปนะ
ให้เป็นจะให้เป็นจะ
ต่อดูตัว
เพื่อเมมาก็สิใหญ่ขึ้นเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มก่อสร้าง
เบิ้งไผคือว่ากูไปเบิ้งมันเห็นด้วยตัวตาเขานะว่ะ
<laughs> นัยโพธิบ่
นี่จ้าเห็นบ้านแล้วนะมันนี่
กำลังก่อร่างสร้างตัว
บ้านใหม่ปลูกใหม่ธรรมดา
เหมือนลุงพลออกเรือนใหม่ใช่ไหมคะแม่
ว่าใหม่เรือนใหม่ติ
ออกเรือนใหม่
เพิ่นตำบักขามใบบักขามใช่อันตำบักหุ่งให้เพิ่นให้ลูกเพิ่นกิน
คลิปนี้ก็
ป้าแตน
ดูคลิปใช่ไหมคะ
ประมาณนี้นะคะ
ลุงพลหุ่นเดียวกับลูกสาวแม่ละ